กินยังเหนื่อยกินยังเหนื่อยกินยังเหนื่อย กินเสร็จแล้วก็ไปซะ
คำเตือนรายการนี้เต็มไปด้วยคำหยาบคายไม่เหมาะสำหรับเด็กและเยาวชนไปตามพ่อตามแม่มาดูเลยไป
ตอนนี้นะครับโดนตาโจ้หลอกมาไกลจากออฟฟิศมากใช่ไหม ขับรถมาเป็นชั่วโมงเลยอ่ะ
30 โลอ่ะถึงนี่
เพื่อที่จะแบบจะมากิน ก๋วยเตี๋ยว โอ้เสียงดังอันนี้เราอยู่ข้างถนนอันนี้ ตรงไหนเราก็ไม่รู้ใช่ไหม
ตอนนี้หนองเสืออยู่หนองเสือ
เขาบอกว่าอยู่หนองเสือแล้วก็แบบ หลอกเรามาไกลมากเนี่ย เติร์ดยังอยู่ในรถอยู่เลยไม่ยอมออกมาเลย
งอน
ยังนอนอยู่เลยเนี่ยนอนอยู่ในรถ
มาไกลไปเดี๋ยวพาไปหาอะไรกิน
ไป
มีอะไรมั่ง
มีไก่มีหมูครับ ไก่ เอาหมูดิ
มีเมนูป่ะ
<laughs> มีเมนูมันไม่ใช่อาหารตามสั่ง นะครับผมเมื่อกี้เขาสั่งไปเรียบร้อยแล้วครับเป็นก๋วยเตี๋ยว เดี๋ยวไปดูตาโจ้เนี่ย โหเร็วมากคนนี้เร็วหลอกมาเนี่ยหลอกมาไกลมาก
อะไรครับ น้องชื่อ
ทีมงาน
นี่ครับผมจะพามาถ่ายคลิปฝั่งนู้นเลย
ทำอะไร
อ้าว มันมีอยู่ในหัวอยู่
มีอยู่ในหัวใช่ไหม ไม่รู้ด้วยไม่รู้โดนหลอกมาเนี่ยให้มาทำงาน ตามไม่ใช่บอกให้มาจ่ายตังค์พอแค่นั้นแหละ
น้องหมู
ผมเลี้ยงเองหลังจากกินเสร็จเปิดประตูรถกว้างๆ
ตังอยู่ในรถ
<laughs> ตาเครื่องรอแล้ว
ขโมย
เยอะเหลือเกินของ พี่
เกะกะร้านเขา
นี่ร้านระดับ แบบ first class พี่รักษามารยาทหน่อยพี่
First class หรือ first
ร้านนี้มีแต่ผู้ดีทั้งนั้นพี่ ร้านนี้มีแต่ผู้ดีทั้งนั้น
อันนี้เรารักษานโยบายของทางร้านนะครับ
โอ้ยต้องกินห่างๆด้วยเดี๋ยวติดโรค
คุณรู้ว่าคนมาเป็นคู่ก็นั่งเป็นคู่กันเข้าใจไหม
เข้าใกล้กับโควิด กินยากกินเย็นกับเรา
เจ๊แม่บ้านต้องทำงานไหนด้วย
กินยังเหนื่อยกินยังเหนื่อยกินยังเหนื่อย กินก็กินยากเส้นเขาเหนียวนุ่มยาวมาก ครับผมกินเสร็จแล้วก็ไปซะ
อ้าวทำไมอ่ะ
กินเสร็จแล้วก็ไปกินเสร็จแล้วก็ไป เดี๋ยวกูทำงานเอง
เอา เราไม่จ่ายตังค์อ่ะ
ก็นี่ไงทำงานอยู่จะจ่ายทำไมล่ะปักเก่งก็ไป
งั้นฝากด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปแล้ว
เออไปทำงานจ่ายเอง
โอเคครับ